สวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ตอนนี้เราเดินทาง ด้วยรถบ้าน ขึ้นเหนือนิดหน่อยออกจากบ้านก็ เป็นถึงจุดหมายปลายทางประมาณ สามชั่วโมงกว่านะ ตอนนี้เราเดินทางมาได้แล้ว ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะ ข้างทางก็สิประมาณนี้นะพี่น้อง ก็จะมีดอกไม้ข้างทางก็สวยอยู่เด้อ ไปเจอกันจุดหมายปลายทาง พี่น้องตอนนี้อากาศดีค่ะร้อน แต่ก็ลมมากเลยเห็น เห็นลมป่ะพี่น้องเห็นต้นไม้ป่ะลมค่ะ ลมแรง พี่น้องดอกไม้ข้างทางนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ปลายทางก็เหลือประมาณครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะ เรามาดูดอกไม้ข้างทาง แทนแทนแทน ดอกไม้อันนี้แพ้ด้วยพี่น้อง พอเม็ดมันเยอะเนาะมันร่วงนี่ถ้ามันร่วงมันก็จะปลิวไป เกิดไปมั่วทั่วไปหมดนะจ๊ะเนี่ย ส่วนมากแล้วจะ ในสถานที่บริเวณบ้านเขาจะไม่ให้เกิดนะ เพราะว่ามันรามจ้ะอุ้ยลมแรงขนาดเลยพี่น้องคน แม่น้ำนะจ๊ะลมแรงมากเลย คนพระเอกขับรถ ใส่หมวกอีกต่างหาก ป้าปาตีนะ <laughs> บรรยากาศข้างทางจ้า เราก็ไป ดูลูกชายค่อย เดี๋ยวนะ ลูกชายก็นอนอยู่ตรงนี้ โอ้ ดู วินสันสวินสันสวัสดีครับได้ลูก ไม่ได้ยินเลยนั่นน่ะ อีกคนนอนอยู่ข้างบนนะพี่น้อง รถบ้านคันนี้ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วนะ ยี่สิบกว่าปีแล้วพี่น้องรถบัส กระจกก็แตกนะข้างหน้าแต่มันก็ไม่เป็นไรเนาะ ไปดูดอกไม้ข้างทางจ้า จุดหมายปลายทางแล้วก็เจอกัน จักหน่อยนะพี่น้อง โอ้โห ถึง อีกสิบนาทีพี่น้องเอ้ยอุ้ยดูแม่น้ำแม่น้ำเด้อพี่น้องเบิ่งแม่น้ำ ดูแม่น้ำข้างหน้า ลมแรงมากเลยวันนี้ ลมลม บรรยากาศสวยอยู่นะจ๊ะ
Om sexhundra meter, sväng höger till riksvägen, väg sjuttio.
ถึงแล้วนะจ๊ะเล็กสัน เราจะไปจอดตรงไหนเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะพี่น้อง เห็นยังพี่น้อง มันเป็นนั่นแนวไปขึ้นไปเล่นอีหยังก็ขี่ลงมาเห็นไหมข้อยก็จำบ่ได้ว่ามันเอิ้นอีหยังค่อยเคยไปอยู่นั่นจ้ะตรงนั้นนะ อันนี้ก็สิเป็นแคมปิ้งเลยพี่น้องคุณลูกชายมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแคมปิ้ง ที่มาจอดกัน แม่น้ำใหญ่ก็อยู่ตรงโน้นวันนี้ลมแรงมาก กินข้าวมิตรสมมาเสร็จแล้ว เราก็มานั่งสปิ ไอเล่นอะไรนะอันนี้เขาเรียกอะไรลูก
Kan jag se? Jag vill.
Yatzy.
จัสซี่ มาเล่นจัสซี่
Växterna är det enda du har att gå på.
ซันนี่ซันนี่ดูดอะไรนะเขาเรียกอะไร
Jag har hasselnötter.
เวฟเหรอ
Vape.
เวฟป่ะเหรอ
Vape.
มันมันลุกแต่อะไร มันกินอะไร
Jaha, nu fattar jag varför tidigare.
Blue raspberry.
เบิ่งพี่น้อง
Jag har ju hållit på att äta hasselnötterna ju.
อันนี้คือ อ่าแคมปิ้งเนอะแคม
Va?
ปิ้ง
Men jag trodde det var sån här majs.
อันนี้ก็มีแต่ Husbil husvagn โอ้เต็มไปหมดเลย
Men är du dum? Ge mig.
พี่
Ja, men
Jag vill ha
น้องแคม
tre,
majs.
ปิ้งไง
tretal och fyrtal är väl tre av samma, fyra av samma?
เราก็อยู่ตรงนี้กับลูกๆ วันนี้ก็มีความสุขมากค่ะ
Jag sa ju det.
Ja, två par, just det.
อยู่กัน พร้อมหน้าพร้อมตา
Ja, rostad majs. Ja.
Jag har inte skrivit.
พร้อมหน้าพร้อมตา
Det är ju åtta.
Pappa vi should
Äter du rostad majs?
Pappa du och
Nej, de vill jag ha.
Pappa du och jag should ha sån här
Men det är de godaste.
Du får ta.
små
Men käka hasselnötterna så får pappa käka majsen.
den där små köla alldeles snyggt.
Eh,
ฮิลิฮูปะสวัสดีครับที่
สวัสดีครับผมชื่อทอมมี่
ผมชื่อ
สวัสดีครับ
ผมชื่ออะไรครับ
ผมชื่อเมา
เอา
สวัสดีเมา
ซันนี่เมาบ้าบ่มันกอกสิลงหัวเด้
อะ
วินเซนต์สวัสดีครับลูก
นะครับ
ผมชื่ออะไรครับ ผมชื่อวินเซนต์เหรอครับ
Jag vet inte vad du säger.
Du heter, vad heter du mannen?
Vincent.
วิน
Prinsen!
<laughs> พิน
Prinsen!
Prinsen.
<laughs> โชโล สวัสดีครับ วัน นี้โชโลมาเที่ยว
En till Chelsea. Har ni sett en Chelsea, va?
เนาะ
Här kom här.
<laughs>
Va? En till Chelsea.
โชโลมาเที่ยวครับผม
Va? <laughs>
<laughs>
Va? Har ni sett? En till Chelsea.
อุ้ย แต่มันแฮมซะเหรอ เนาะ ที่ ไหน
Vill du inte gå och hälsa?
<laughs>
Vågar du inte? Kom och hälsa du. Törs du inte?
นี่เลยคำปิ่งพี่น้อง คำปิ่งใหญ่อยู่คนละแม่น้ำ
Vill du inte gå och hälsa?
แม่น้ำจ้า
Gå och hälsa.
เบิ่งงามบ่พี่น้อง คลิปนี้ก็สิประมาณนี้นะจ๊ะ อืม เอาบรรยากาศสวยๆวันนี้เป็นวัน เทศกาลของสวีเดนเลยจ้ะเทศกาลหน้าร้อน ก็จะประมาณนี้จ้า ลาไปก่อนเด้อสุขุสุขคนพอกันคลิปหน้าจ้า อันนี้เป็นสะพานยาวไปนะพี่น้องเห็นเมื่อเจ้าเห็นคนยางบ่ สะพานยาวไปโน่นนะจ๊ะ เดินไกลมากอยู่นะเป็นกิโลอยู่นะเขาทำสะพานลงไป ยาวอยู่นะนู่น ก็จะมีที่สุด ตรงโน้นก็จะเป็น ให้ยืนชมบรรยากาศ แล้วก็มี ที่นั่งเนาะ ก็จะประมาณนี้พี่น้อง อันนี้ก็ประมาณนี้แหละ อยู่นี่อีกคืนหนึ่งแล้วก็จะ ไปต่อตกปลานะพี่น้อง